คนไม่ซื้อมันเงียบ
ละครสั้นเรื่อง
พอไปทำแบบเมื่อวานนี้เงียบ
เมื่อฉัน
แต่ได้หน้าร้านชำ
มาค่ายกับเพื่อนเพื่อนครั้งแรกจะเป็นยังไงแล้ว
ได้ร้าน
ไปรับชมกันเลย เย้ ปิ้
แต่ลุง
ว สวัสดีจ้ะนักเรียน วันนี้โรงเรียนเรามีการไปค่ายกันนะจ๊ะ
สามพันห้า
เราครูแบ่งกลุ่มกันไว้แล้ว นี่คือกลุ่มสีชมพู
เอาไว้
และนี่คือกลุ่มสีฟ้า กลุ่มสีชมพูจะได้ไปคันสีชมพูกับครู และกลุ่มสีฟ้าจะได้ไปคันสีฟ้ากับครูคนนี้ ครู เอิร์ฟนะจ๊ะ
มามันก็จะวน
โอเคค่ะคุณครู โอเคครับคุณครู เห็นไหมจ๊ะ เห็นแล้วครับ ใครอยากอยู่กลุ่มสีชมพูยกมือ หนูค่ะ หนูค่ะ หนูค่ะ
ดิ้นทุกวันก็เพื่อลูก
โอเคจ้า ลุกขึ้นไป
แต่อย่างน้อยแม่
หา
ได้นี่ก็โชคดีของหนูมากเลยนะ
อื ม
ถ้าแม่ไม่ได้ทำงานแล้วคือหนูก็ต้องเลี้ยงแม่ใช่ไหมล่ะ
เออ มะลิเลยจ้ะ โอเคค่ะ
ใช่ไหมยังไงอยู่ด้วยกัน แต่พวกแม่ค้ามันไม่แน่หรอก
อ่ะ คนที่อยู่สีฟ้าก็ใช่ไหม ใช่ครับ โอเค
แม่ค้าบอก
เอาเมื่อยกันแล้วเหรอ ใช่ค่ะเมื่อยมากเลยแขว่งไปแขว่งมา เดี๋ยว ให้ผู้หญิงไปก่อนนะจ๊ะ คนหัวหน้ากลุ่มก็จะใส่หมวก อย่างเช่น ครูอาจจะไม่ใช่ใส่หมวกพวกนั้นแหละเพราะ ครูมันกันแดดไม่ได้ อ่ะไปกันเลยจ้าละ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 
แค่พันสี่
ไปกันแล้วทุกคน
จะหมดแล้ว แค่หนูต้องจ่ายแค่วันละพันสอง แล้วหนูก็จะจ่าย วันที่
คุณครูคะ
สอง
ที่นั่นหนาวไหมคะ
จ่ายพันสอง
หนาวนิดไม่ค่อยหนาวหรอกลูก
เรื่อยๆมันก็จะ
นะ แต่
พอจบปุ๊บ
ไม่อยู่ไกลไหมล่ะคะ
เริ่มวงแปด
ไม่ค่อยไกลหรอกลูก อ๋อ
นึกออกปะมันก็จะก่อนสิ้นเดือน
แต่อยู่บนเขาเลยนะ วิตื่นเต้นจังเลย ไม่เคยไปเลยนะเนี่ย รถนี่ไม่พอเลยอะค่ะคุณครู หนูต้องมานั่งบนหลังคา
หมายถึงมัน
โอเคจะนั่งไปเลยเนาะ
หกเนี่ยตลอดไปมันหามันหาว่าไอ้ไปเดี๋ยวเอาทองเข้ามามันก็ได้ประมาณสอง
ปะปะปะไปทางนี้ดีกว่าไม่มีรถ
มันต้องจ่ายสอง
จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะจ๊ะ
สี่
โอเค
มันประมาณว่ามันคำนวณว่าจ่าย
ไปกันเลย อู้ครูเร็วมากเลย อู้หูเร็วเร็วอู้หูเร็ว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 
อีก
อุ้ยเร็วเร็วเร็วมากเลยอะครู ก็ใช่ไงจ๊ะ มันจะได้ถึงเร็วๆ ผู้ชายจะได้มาได้เร็วๆไง
เพราะมันก็จะ
อ๋อ จริงด้วยค่ะครู
ไปประมาณอ่ะหมื่นตีสักหมื่นหนึ่ง
ไป ต่อเลย
อีสี่วันหลังอะเราอีพันสองพันสองอะเราก็ใช้เงิน
ไปกัน โหครู เขาสูงมากเลย
แล้วเราก็เก็บไว้อีกหมื่นหนึ่งเอาไว้
ว้าย อุ้ยครูแล้วว่ามันแบบ
แปดหมื่นเริ่ม
พุ่งปู๊ดไปอย่างนี้นะ พุ่งอยู่แล้วล่ะจ้ะ
ก็จ่ายจ่ายจ่าย
อู้
แล้วมันจะไปหนักอีตรง
อู้ทางนี้หนูไม่เคยเข้าเลยนะเนี่ย
ร้านนี้แปดพันตุ้ม
จริงเหรอ
นั่นแหละ
จริง
ไม่ทันต้องเสียแล้ว
ถึงแล้ว
หมื่นปุ๊บ
ครูจะกรี๊ดทำไมก็มันจะชนนี่นะ จริงไหมนักเรียน จริงค่ะครู ชน จอดรอก่อนนะจ๊ะ ลงมาเร็วนักเรียน เดี๋ยวมานั่งรอตรงนี้ก่อนนะ คือหัวหน้ากลุ่มไม่ต้องยืนเลยใช่ไหมคะครู ใช่ โอเคจ้ะ เดี๋ยวครูนั่งด้วยนะ ไปทุกคนเราไปกันเลย เย้ ผมได้ไปแล้ว
แล้วเราก็จะหักของแค่เดือนหน้าแล้วก็จะ
ครูครับ แล้วที่นั่นมันไกลไหมอะนิดหน่อยลูกไกลนิดหน่อยนะ อ๋อ โอเคครับครู
ไม่ใช่ว่าทั้งเดือนเราจะขายไม่ได้ไงมันต้องขายได้บ้างแล้ว
หมวกร้อนมากเลยนะครับ อ๋อ มันก็ร้อนเป็นปกตินี่แหละลูก หมวกลูกเสือคนที่ไม่ได้ใส่ก็สบายใจ แต่คนที่ใส่ก็จะร้อนนิดนึงนะลูก อ๋อครับ
ก็นี่ไง หนูก็มีก้อนใหญ่หนูก็โปะไปสองก้อนใช่ปะ เหลือแค่จ่ายแชร์
ครูครับผมพวกผมอยากไปทางนี้กันไม่เอาลูกไม่เอา เดี๋ยวจะไปทางปกตินี่แหละ โอ้ยก็ได้นะครู แต่ครูจะไม่ไปทางเดียวกับ พวกผู้หญิงละครูจะไปทางลัด ทางนี้บ้างเพราะพวกผู้หญิงเขาไปทางข้างหลังเราที่รถสีน้ำเงินไปเมื่อกี้ อ๋อครับ
ค่าเช่าร้าน ค่า
ไปเร็วทุกคน ครูเป็นคนขับจะให้พวกผมไปเร็วทำไมครับ ผมก็นั่งรออยู่นี่ไง โอ้โหครูซิ่งมากเลย อุ๊ย จะได้เข้าอุโมงค์เหรอครับ ไม่ได้เข้า แล้วไปทางไหนอะครับ ทางนี้ อ้าว
วิ่งตลอด อะไรนะ ชลบุรีอะต้องไปเสาร์อาทิตย์แล้วหนูอะทั้งอาทิตย์หนูขายไม่ได้เลย
ครูครับ ผมน่าจะไปทางผู้หญิงดีกว่า เพราะมันจะได้เลี้ยวง่ายนะครับ ใช่ มันเลี้ยวง่าย แต่เราอยากมาทางแบบ ผู้ผู้ชายใช่ไหม ใช่ครับ แต่มันก็ โอ้ครูซิ่งมากเลยนะครับ ใช่ครูซิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวครูจะยกล้อให้ดูดูนะหนึ่ง สอง สาม ปู้โอ้โหได้แค่นี้เลยครับครูใช่ ไป ใกล้ถึงแล้วเนี่ย
ใหม่ๆหนูก็ไม่ได้ไปนะ
ถึงแล้ว เย้ ว้ายครู ครู ครูเบรกไม่อยู่นี่นะ
มันก็ไปแค่เดือนละครั้งแต่แต่เดือนมกราทำไมถึงไป
ครูขอจอดรถใหม่หน่อย
ไอ้นี่ตรุษจีนมั่ง มันก็ไปเยอะ งาน งาน
ลงมาเลยนักเรีย
งานที่อะไรวะจำไม่ได้วะ
น
แล้วมันไป
โอ้โห มาถึงกันแล้วหรือเจลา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 
ประสิทธิ์อะ มีธุระที่ประสิทธิ์อะ แต่จำไม่ได้ว่าธุระอะไร จำไม่ได้เราไม่รู้เลยว่าเขาไปค้างที่
อ่านักเรียนจ๊ะ เดี๋ยวครูอ่ะจะไปพักกันแล้วนะจ๊ะ
เออ
เพราะมาตั้งไกล แล้วเดี๋ยวครูให้ไปเอาของวางแล้วก็จัดเต็นท์กันได้เลยนะจ๊ะ เออครูจะไปพักผ่อนแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวครูจะนั่ง
ไม่ได้
เดี๋ยวครูจะเอาเต็นท์สีแดงดีกว่า เพราะคนบางคนอาจจะชอบสีม่วงนะ เฮ้ย อ่ะ เดี๋ยวคุณ อยู่โต๊ะนี้เอ้ยเดี๋ยวคุณอยู่ที่นอนนี้นะฉันจะอยู่ที่นอนนี้ฉันนอนแล้ว
ใช่คนจับตาดูเราอะแล้ว บุคลิกเราก็ต้องดีด้วย
นี่เพื่อนๆไปเอาของกันเถอะ
น่าจะทำ
โอเค
ดี
ไป
อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่มั่นใจในตัวเอง
ชึบชึบชึบได้แล้ว ฉันก็ได้แล้วไป ฉันอยากเอาเต็นท์สีม่วง ฉันอยากนอนกับ คนข้างหลังเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยคนนี้
บางคนเขาไลฟ์สดขายของอย่างเดียวเขาก็รวยนะแต่เขาไม่ได้ขายสินค้าเปิดอย่างเราไง
โอเค โอเคมะลิ
เขาขายเขาขายครีมก็ครีม
วิคู่กันพอดีเลยอะ
อย่างเดียวอะกระปุก เป็นพันๆกล่องห้าร้อยกล่อง
พอดีฉันอยากนอนกับคนนี้พอดีฉันก็เลยเดินจับมือมาเลย ฉันเอาของวางก่อนนะเดี๋ยวฉันไปส่งพวกเธอ โอเค โอเค ฉันขอเตียงสีฟ้านะ เพราะพวกฉัน
สินค้าเรามันหลากหลาย
ชอบสีฟ้าโอเคอุ้ยเดินกันมันเป็นคู่เลยเหรอ
เยอะไปหมดแล้วเสื้อผ้ามันต้องเยอะตรงนี้แหละ
ใช
ไลฟ์สดคน่ก็ไม่ซื้อ
ที่พวกเราคือคู่รักนะ อ๋อโอเค
ได้นะเอาเกงมือสอง แต่มันหงุดหงิดเวลาไซส์มันหมดอะ มันหงุดหงิดตอนไซส์แกจำได้ไหมเมื่อก่อนที่ขายกางเกงเจี๊ยบประมาณ
ไป
สิบแบบอะที่ดูโฆษณา
คือ เออฉันอยากได้เตียงสีขาวเพราะ
เออต้องไปทำ
มันพื้นดีอะพอดีฉันอยากอยู่อะไรเป็นพื้นนะ ใช่พวกเราอยากอยู่อะไรเป็นพื้นบ้าง พวกเธอก็เก็บของกันไปก่อนนะ
ก่อน
เดี๋ยวฉันกับ เออ
ทำเป็นอัลบั้มกางเกงไว้อัลบั้มหนึ่งแล้วก็ยีนเยอะแยะ
มินดี้ จะไปเก็บของกัน โอเค มินดี้ มาเก็บของกันเถอะ โอเค เธอจะนอนเตียงไหนล่ะ
อัลบั้มนั้นก็
อืม ฉันขอนอนเตียงนี้นะ โอเคงั้นฉันนอนเตียงนี้
ยิงยาวไอ้แฟชั่นเราก็ขายไปปกติ
ชึบ อุ๊บ
มันก็จะถัวกันไป
อย่า
เออมันต้องอย่างนั้นแหละ
มาจัดที่นอนกันเถอะ โอเค
เมื่อก่อนจะมีอัลบั้ม อัลบั้มกางเกงอัลบั้มหนึ่งอะ เนาะ ขายอย่างเดียวหยุดสต็อกอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวฉันจะจัดที่นอนฉันเอาตุ๊กตามาด้วยแหละ จริงเหรอ จริงสิ ฉันจัดก่อนดีกว่า ฉันเอาไม้เก็บก่อนได้ไหม ไม่ต้องเก็บหรอกเดี๋ยวค่อยตอนนอนค่อยเก็บ โอเค ฉันเอาตุ๊กตาเหมือนกัน โอเค
เกงดีด้วยเนาะ
ไป ไปเล่นกันเถอะ
แต่ทุนมันสูงอะตัวละร้อยสี่สิบตัวสองร้อยยี่สิบ
โอเค ไปชวน
ทุนอะกางเกงอะ
ลิลลี่กันไหมกับ
คือเหมือนเราต้องซื้อแบบมาก่อนนะ
จีจี้ เพราะสองคนนี้เขาเป็นเขาเกิดบ้านเดียวกันนะ
ขึ้นไปร้อยหนึ่งแล้ว
ลิลลี่จีจี้
แต่หนูไม่ได้
อะไรเหรอ
ว่า
เออ
ผ่อนลง
เออ
ขาว
ลิลลี่เธอเอ้ยจีจี้เธอจะไปเล่นไหมอะ
ก็ชอบมาซื้อแต่
เอ้ยฉันไม่เล่นหรอกฉันปวดหัวน่ะ โอเค นี่ลิลลี่ฉันขอนอนเตียงนี้นะโอเค
เป็นรอยด่างดำๆมันเหมือน
เออโอเคลิลลี่เอ้ยจีจี้
เป็นรอย ลายผ้าที่เป็น
มาเร็วลิลลี่ตามพวกเรามาเลย เดี๋ยวเราจะไปชวน
พอมันมีตำหนิเยอะๆปั๊บมันก็มันจมกับเราไงแม่เข้าใจปะ
บี ลิ เหมยเหมยกะเหมยกับ
ถ้าเขาเห็นรอยเป็นตำหนิสะเก็ดทองโอ้ไม่ไหวแล้ว
ไม่เอาเลยสีขาวเอาดำไปเลย
ก็เลยหนูเลยเริ่มรับกางเกงร้านแม่หม่อนมา
ต้อมต้อมกัน
นานมากเป็นปีแล้วเนี่ย
ต้อมต้อมเหมยเหมยเธอจะไปเล่นกันไหม
แม่ซื้อ ไปอะ พี่เจี๊ยบแบบไอ้
เออ
แล้วก็งานที่เป็นไซส์อะ
ต่อ ฉันไม่เล่นหรอกนะ พอดีฉัน ฉันไอ้นี่อ่ะ
พี่เจี๊ยบ
ฉันเพลียเหมือนครู
หมดสต็อกไว้
โอเค เธอนอนหลับไปเลยนะ
มีแบบว่าโฆษณากำลังแบบ
เหมยเหมยเธอจะไปเล่นไหม ไปสิ เธอจะไปเล่นอะไรกันหรอ ไปเล่นเต้นน่ะ เอ้ย เอาสิ เอาสิ ไปไปเล่นกัน
มีงานไซส์หนูก็ลงทุนซื้อ
อุ้ยสวัสดีค่ะครู จะมาเล่นกันอะไรกันเนี่ย หนูจะมาเล่นหลังเต็นท์ครูมาเล่นเต้นนะคะ โอ้ย
ที่มันเยอะๆก็หยิบแอดไปเลย
ของเราไม่รู้
วิวสวยดีแถวนี้ อ๋อโอเคจ้า
เดินออกเดินออก
เอ้ยไม่เอาดีกว่าไปเล่นหลังเต็นท์
แต่เวลาซื้อ
ไปเล่นเต็นท์ตรงกลางนี้กันไหมพออันเนี้ยคือระหว่างเต็นท์พวกเราสามคน เวลาตอนกลางคืนพวกเราก็จะมาเล่นกันตรงนี้สาม เออสองสี่หกหก คนเนาะ โอเค ตื้อตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อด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 ื้อสนุกมากเลยอ่ะใช่ ไปทำกับข้าวให้เด็กๆกินตอนเย็นกันดีกว่า แล้วพวกหนูไม่ไปเล่นกันไม่ไปกางเต็นท์กันหรอคะ อ๋อพอดีพวกผมชี้กันไว้แล้วครับ แต่พวกผมยังอยากนั่งอยู่ โอเคจ้ะ แล้วพวกสาวๆทำอะไรกันเนี่ย เต้นค่ะ คุณจะมาเต้นด้วยกันไหมคะ ไม่เอาจ้ะไม่เอาคุณจะไปทำกับข้าว โอเคค่ะ ทำก่อน พวกเธอเราหิวแล้วไปกินข้าวกันไหม ไปสิ เอ้า ไม่ตามมาล่ะเหมยเหมย ลิลลี่ และก็ หมี ล่า หมีล่าเออ ไปกินข้าวกันจีจี้ไปกินข้าวกัน
หนูขายไม่เก่งแต่ว่า
ตีตีปะ เออฉันมีสองชื่อฉันมีส้มส้มกับต้มต้มอ๋อโอเค โอ้โหพวกสาววิ่งอะไรกันมาทำอะไรเนี่ยหิวข้าวค่ะคุณครูมีข้าวอะไรกินบ้างเนี่ย อ๋อไปนั่งรอเลยจ้า โอเคค่ะ มานั่งแล้วเหมยเหมยลี่ลี่ แล้วก็หมี หมีล่าแล้วก็
ถูกเดียว
จีจี้แล้วก็ ส้มส้ม
ไม่มีขายจริง
ตอนกินข้าวเสร็จ ตอนสี่โมงเย็น โอ้โหพวกเธอฉันอิ่มมากเลยอะอิ่มกันไหมอิ่มสิอิ่มมาก เออใช่อร่อยอะครูคะอร่อยมากเลยกุ้งล็อบสเตอร์เนี่ยใช่ไหมเพื่อนๆใช่อร่อยมากเลย จะบอกว่าปีหนึ่งได้มาที เดี๋ยว วันที่ ยี่สิบเก้าของเดือนมีนา เราจะไปทัศนศึกษากันนะจ๊ะ แล้วก็ปิดเทอมเลยโอเคค่ะคุณครู เพื่อนเพื่อนเราเริ่มง่วงกันตอนสี่โมงเย็นแล้วเราไปแปรงฟันกันไหม โอเคเดี๋ยวเราไปถามครูกันว่าที่แปรงฟันคุณครูคะที่แปรงฟันอยู่ตรงไหนไม่มีจ้างั้นหนูไปเก็บอันนี้ก่อนไหมโอเคค่ะ เพื่อนๆเรากลับเต็นท์กันก่อนไหมจะได้ไปเล่นของเล่นที่เราพกมาโอเคแล้วใครนอนเต็นท์นี้นะ อ๋อเหมยเหมยลี่ลี่น่ะโอเค เอ้ยไม่ใช่สิ เหมยเหมยกับอะไรนะ ส้มส้ม คนนี้กับผมสีน้ำเงิน
ก็มันติด
เหมยเหมย
ไม่มีมันนิ่งไม่มีอะไร ขายผ้าอยู่กรุงเทพค่ะล็อกแม่งแล้ว มันติดที่แม่อยู่กับแฟน แต่พูดถึงหนูก็อยู่คนเดียวแม่งเลยนะ ขายส่งเอาสักปีสองปีก็รวยมันเป็น
ต่อไปจี้จี้ลี่ลี่ ไปกันหมีล่ากับ มะลิ สองพยางค์เหมือนกันเลยอ่ะใช่ฮ่าฮ่า เดี๋ยวฉันนั่งมุมนี้นะโอเค ฉันนั่งมุมนี้ฉันเก็บของก่อน เดี๋ยวนะเธอครูบอกว่าจะมีเดินรอบกองไฟด้วยนี่เออใช่ใช่ใช่ เฮ้ยตื่นละไปนั่งเล่นก่อนดีกว่า
จริงๆร้านเรามัน
เอาเด็กๆเอาหนูจะออกไปทำไม เต็นท์เป็นไรไม่รู้อะค่ะครู มันอยู่ดีๆมันก็ดูดหนูออกมาเลยแทนนั่งอยู่ข้างในเนี่ยเอาเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเดี๋ยวครูจูงมือไปนั่งที่เดินตรงนี้ใช่ไหมใช่ค่ะครู
ค่าเช่าถูกหรอก
หนูจะบินไปไหนเนี่ยลูก พอดีหนูจะบินมาหาครูผู้หญิงค่ะ ว่ามีคนลักพาตัวหนูครูไม่ได้ลักพาตัวครูแค่จะจับมือมาตรงนี้จะลูก เอาเหรอคะครู
ก็สั่งร้านนู้น
หนูก็ไม่รู้นะ
แม่ไม่ต้องไปวอลลี่ร้านนู้นร้านนู้นหนูก็เอาตังค์ในเก๊จ่ายค่าเช่าไป
โอ้ยครูจะนอนที่หนูอีกนานไหม
ไว้สต็อกของอ่ะ
หนูนั่งกับเพื่อนไปเลยไหม ไม่เอาค่ะครูหนูจะนั่งคนละฝั่งกัน
สองสามทุ่มกว่าจะกลับ เปิด
เออเออเออครูไม่สนและครูจะมา นั่งชูยูริมมาหาทราย
เที่ยงเขา มานี่
นี่เพื่อนเพื่อน เราไม่หิวเลยใช่ไหมใช่เราไม่หิวกันเลยงั้นเดี๋ยวเราไป เอาเต็นท์กันเลยไหมโอเค เดี๋ยวฉันนอนกับคนนี้นะ โอเคฉันจะนอนกับ
ถ้าตัดกิเลสก็ได้คือ
บี
ค่าน้ำค่าไฟอยู่กลางไร่กลางนา
โอเคฉันอยากนอนเต็นท์สี แดงครูเอาไปแล้วฉันเอาเต็นท์สีน้ำตาลก็ได้ โอเคเดี๋ยวฉันส่งบีไว้ก่อน เอเพื่อนของบีเพราะเอเกิดบ้านเดียวกับบี เธอจะนอนกับใครฉันจะนอนกับคนที่ตัวสูงสุด เออฉันรู้แล้ว
หนูไม่เคย
ฟรี เธอนอนกับเอนะ โอ้ย ทำไมเอเธอเป็นกับคนอย่างนี้นะ โอ้ยแล้วฉันต้องมานอนเต็นท์สีชมพูหวานแหวว ใช่ฉันต้องนอนเต็นท์สีชมพูหวานแหวว
เราเพราะว่าเรามาไกลมาก
อ่ะเหลือแค่
ไม่มีอะไร
รถกับ บันแล้วแหละ รถกับไบค์
เออดู
เธอนั่งเธอนอนเต็นท์สีเขียวนะของโปรดพวกเธอสีสองคนนี่ ใช่ใช่ใช่ บีฉันมาแล้วเอามาแล้วเหรอใช่
เขาไม่ได้มองเราเป็นภาษีภาษา
พวกเรานอนกันเลยไหมครูบอกว่าใครไม่อยากเดินรอบกองไฟให้นอนเลย เออใช่ใช่ใช่เรานอนเลยกันเลยดีกว่า
เราไม่ได้
โอเค
ดีๆใส่ลูกค้าแค่นั้นแน่เนาะ อ่อนน้อมถ่อมตน
เดี๋ยวฉันไม่ให้เพื่อนนอนก่อนนะ โอเค นี่พวกเธอก็นอนกันได้แล้วนะเพราะพวกเราไม่อยากไปเดินรอบกองไฟกันเลยอะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ย
เออคนมากันเต็มเลย
บ๊ายบายนะ บ๊ายบายฝันดีนะเพื่อน เอ้ย บ๊ายบายนะฟรีฝันดีนะเพื่อน
เฟซเราเปล่า
ฟรี ฟรีสไตล์เหรอ เอาก็เธอชื่อฟรีก็เรียกชื่อเธอไง ฟรีฟรีฟรีฮะเธออยาก go home แล้วเหรอ เธออยากกลับบ้านแล้วเหรอ ใช่หนูคิดถึงแม่อะ โอ้ไม่เป็นไรนะเพื่อนใจเย็นๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เจอแล้ว
ก็ไม่ได้รับ
เฮ้ยก็ได้
จะมาหาเรา
เอาอยากกลับบ้านอีกคนละ
ที่สนิทมันก็จะ ไม่กล้ามาไงกลัวถามกลัวเจอคำถามว่าเออหายไปไหนไม่มาซื้อเลย
อืม ไอ้คนที่ว่าเขา add มาดูนู่นนี่นั่นเขาก็มาแล้วเราไม่รู้จักนะ รับรับไปอะไรเงี้ย แต่ที่ค้างไว้เต็มเลยเนี่ย ไม่ได้รับ
มานอนดีกว่า
นี่มันพื้นที่ส่วนตัวของเรา คนมาส่อง ดีมั่งไม่ดีมั่งเราก็ไม่รู้ ในเรื่องเราไปพูดที่ไหนที่ไหน เป็นตัวเอง
แม่แชร์ไว้ทุกวันเลยนะ
นี่เธอ ตอนนี้ก็ ก็ตอนหกโมงแล้ว เราไอ้ นี่กันไหม
มันขึ้นในเพจหมดเลย
ไป
ว่าใครกล่าวถึง
ไปเดินรอบกองไฟกัน โอเค
อ๋อ คนนี้ ปกติหนูไม่เคยโชว์หน้าในเพจแต่คนน่าจะรู้หมดแล้วแม่แท็กเยอะไปหมดเลยในเพจอะ มันจะไปขึ้นตรง คำว่ากล่าวถึงอะถ้าเราไปกดช่องนั้นปุ๊บมันจะเห็นรูปแม่ ที่แม่แท็กมาส่งถามวิดีโอคลิป เอยลูกสาวเอยอะไรอย่างเงี้ยคนรู้หมด
มันขึ้นเหรอนะ
ขึ้นขึ้นในเพจหมดถ้าเราแท็กไปอะ คนที่เพจเขาก็มันเหมือนเป็นสาธารณะไง ถ้าแท็กไปถ้ามันจะไม่ขึ้นแม่ต้องปิดเป็น เห็นเฉพาะเพื่อน เพื่อนในเฟซเราจะเห็นแค่นั้น แต่คนสาธารณะจะไม่เห็น
แต่ก็ไม่ได้สาธารณะดิ แชร์
แต่ไม่เห็นนะ ไม่ใช่ชาวบ้านทั้งนั้นเลยอะ ชาวบ้านก็ว่าป้าป้าป้า
เออก็ คนล้างไงล้างถ้วยล้างชามอ่ะ
อ่าเดี๋ยวครูจะเปิดเพลงให้นักเรียนเต้นนะคะ แล้วเพื่อนผู้ชายไปไหนแล้วคะ หลับกันหมดแล้วจ้ะลองหันไปดูทาง ซ้ายสิจ๊ะ โอ้จริงด้วยค่ะ ครูอยากเอาเพลงอะไรจ๊ะ เพลงเด็กอินเตอร์ค่ะ โอเคจ้ะ ตึ๊ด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  ช หลบลิขสิทธิ์เด็ดเด็ดเด็ด โอเคเจอนักเรียนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมีการเดินด้วยกันนะจ๊ะ แต่ตอนนี้เรายังไม่เดินกัน เราจะมาเต้นกันก่อนนะจ๊ะ ต่อไปเอาเป็นอะไรอีกนะจ๊ะ เอาเพลงเสียงของเด็กวุฒิค่ะ โอเคจ้ะ เดเด เออร้องไงนะร้องไม่รู้เลย ตอนหนึ่งทุ่ม อ่านักเรียนทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเดินรอบกองไฟกันแล้วนะจ๊ะหยุดจ้ะหยุดจ้ะ อ้าวเหมยเหมยลูกขาวด้วยเหรอ ใช่ค่ะพอดีหนูง่วงแล้วอะ เอาเหรอจ๊ะ หนูต้องอดทนทำกิจกรรมก่อนเด้อ มาเราจะมาเดินรอบกองไฟกันนะจ๊ะ โอเคค่ะครูหนึ่งสองสาม ตื้อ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 เดี๋ยวครู ครู ฟีด เอ้ยไม่ใช่ ครูครูอีสใช่ไหมเอ้ยจำไม่ได้ อีทแล้วกันครูอีทเขาจะร้องเพลงถ้าเพลงจบคือให้รีบนั่งนะจ๊ะโอเคค่ะหนึ่งสองสาม เบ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 ยูยาลาซาปากาลาโจยีโช วงชาลาปาซาบิโชโปะ เอ้ยนั่งก่อนนั่งก่อนครูนั่งแล้วนะ ทุกคนนั่ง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 อ่ะ ฉันลงเด็กอินเตอร์ แล้วไอ้สองคนนั้นเขาไม่เล่นแล้วก็ใช่ไหม หรือว่าจะไปนอนกันแล้วสองคนนี้สงสัยง่วงแล้วไปนอน อ่ะครูจะพาสองคนนี้ไปนอนก่อนนะจ๊ะนักเรียน ค่ะครู หนูอยู่เต็นท์นี้ใช่ไหมใช่ค่ะหนูง่วงจริงๆนะคะครูหนูก็เลยมือมือค่ะ โอเคจ้ะ ฉันลงเด็กอินเตอร์ เอาจะไปเตะเพื่อนเขาทำไม เพื่อนเขาจะนอนเข้าใจไหม เออเออเข้าใจค่ะครู หนู sorry ค่ะ ลงเด็กอินเตอร์ อย่าไปเตะเพื่อนมาทางนี้ ค่ะครู อีกคนหนึ่งแล้วเบอร์เบอร์ หรือว่าหนูจะไปนอนหนูไม่นอนค่ะครูหนูหลอกเล่นนะคะหนูแค่จะ ค่ะ โอเคจ้าลาลาลา มีใครง่วงอีกไหมไม่มีแล้วค่ะครู โอ เคจ้ะ ต่อเนาะ หนึ่งสองสามลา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  ลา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  ส่งปะส่งดังแลด แซดังดอยเตอไม่อีกะอูอาแอดออย อูอู เย้หนูทาน เคกระจาเก่งมากหนูออกนะพอดีหนูไม่ทัน ตอนนี้ไม่ห้ามมีคนนั่งเด็ดขาด โอเคไหมและครูก็จะไม่พาเดินและครูจะให้แข่งกันเองตอนนี้จะให้เหลือสองโต๊ะเหลือแค่โต๊ะนี้กับโต๊ะนี้นะจ๊ะ ไอ้โต๊ะนี้กับโต๊ะนี้โอเค ครูจะให้แข่งกันเองและครูไม่เดินนำแล้วนะ โอเคไหมเดี๋ยวจะมาดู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  ครูจะยืนดูตรงนี้ กับเด็กคนนี้ ไปกัน หนึ่งสองสาม เอาเพลงอะไรดีเอาส่งอย่างแบบแล้วกันโซดาแดดแซดาดอยเดอไว้ดีดาดูได้แดดดอยดงดังแดดแดดดัง หนูต้องทำหนูต้องทำหนูก็นั่งไม่ได้เดี๋ยวเธอจะระวังโดนเพื่อนใส่เฮ้ยหนูนั่งไปแล้วนะครูหนูถือว่าหนูนั่งแล้วนะ โอเคไหม เธอจะมาจุจุเฟซมาเลย ขี้เกียจหยุดเลยนะ เปิดปุ่มนะ ขออนุญาตเปิดปุ่มนะคะ พอดีที่ฉันขี้เกียจแล้วค่ะ ไปนั่งอันนี้ดีกว่า ใครมาทันก็อันนั้นไปเลยนะ นั่งไม่ได้เหรอ เย้ สรุปฉันชนะคนนี้ออก ตอนนี้เหลือโต๊ะเดียวกันแล้วนะจ๊ะ เหลือโต๊ะอันนั้นน่ะริมสุดของครูคนนี้ ครูคนนี้นะจ๊ะ ครูผู้ชายครูอีฟ โอเคไหม โอเคค่ะหนึ่งสองสามเฮดามารุรุไอเราอูอูไอเรารุรุไอเราดี เฮดามารุรุ เย้ฉันนั่งก่อน อู้ฉันแพ้เลยสรุป อืมชื่ออะไรจ๊ะ หนูชื่อ หนูชื่อรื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 อ ลิล
ผ่านมาเห็นคงตูดขาวจั๊วะเลย
ลี่ค่ะ นักเรียนไปนอนได้แล้วจ้ะ โอเคค่ะคุณครู เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าสนุก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Money Yada ค่ะเอาค่ะบ๊ายบายจุ๊บบ๊ายบาย
พูดให้มันดีๆสิลูก